สวัสดีครับเพื่อนๆกับปีใหม่นะเดี๋ยวขยับกล้องกันไม่รู้ว่ามันจะโอเคไหม น่าจะประมาณนี้น่าจะได้นะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ หาชิ้นส่วนว่างๆว่างๆอยู่ มาทดลองนะครับ กับ guitar ตัวนี้ที่ ของเดิมก็เป็นคอ อันนี้นะเดี๋ยวหยิบคอให้ดู ของเดิมก็เป็นตรงนี้นะครับก็เป็นคอของ ลักษณะแบบ Fender นะฮะก็เป็นคอ Squier นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น Bullet Series นะครับ เมื่อเปลี่ยนคอเข้ามาเนี่ยกับคอตัวนี้นะ ซึ่งเป็นคอตันแล้วก็ลายข้าวหลามนะข้าวหลามหนองมนนี่แหละนะ ผมก็เผาด้วยแอลกอฮอล์เพราะคอมันโค้ง มันแอ่นมาเสียรูปทรงไปเพราะว่าเอาทิ้งไว้นานแล้วก็ใส่สายเบอร์ตั้งเบอร์11มั้งสาย guitar โป่งใส่เข้าไปแล้วก็ดึงจนคอพังหมดนะ ผมก็เอาไฟลนขึ้นขย่มเลยนะ <laughs> เลยเป็นสีข้าวหลามอย่างนี้นะนี่เผาด้วยแอลกอฮอล์นะเผานานมากนะอันนี้คือติดเข้าไปในเนื้อไม้เลยเป็นข้าวหลามเลยนะครับ รับประกันได้ว่าไม้เนี่ยผิวเนี่ยแข็งปกเลย นะครับกับคอเดิมนะ ซึ่งลักษณะ shape คอเนี่ย สเกลเนี่ยพอดีมัน ไอคอตัวนี้มันทำมาสำหรับ ใส่ Strat ได้พอดีเป๊ะเลยนะซอกคงซอกคออะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็น guitar ที่ทำในเมืองไทยมั้งนะ หรือตัวนี้ สั่งของจีนมาแล้วประกอบอยู่แหละ แต่ไม้เนี่ยมันมาลักษณะแบบมันทำมาเหมือน Strat นะ เนี่ยทรงคออะไรเหมือน Strat แต่ว่าหัวนี่ทำเป็น Ibanez นะตั้งชื่อมันเป็น Stratobanez นะไอตัวเนี้ย เขาเรียกรุ่นไหนนะรุ่น AC นะอะไรนะไอ00อะไรของ Ibanez ที่ออกมาใหม่นะเขาก็เอาลักษณะของ Strat นี้ไปทำนะครับ ทีนี้ ปัญหามันคือมีอยู่ว่าไอ้คอตัวเนี้ย ขนาดความหนามันจะหนากว่า ของ Squier นะครับ ไอ้ตัวนี้ด้านหนาด้านนี้นะครับ ไอ้คอนี่ผมก็ทำขึ้นไว้เอาไว้ใช้งานนะครับก็ เวลาแบบ fret มันสึกอะไรต่างก็จะเปลี่ยนคอใช้งานก็ใส่กันได้ถือว่าไอ้ตัวนี้โชคดีมากใส่ได้หลายตัวเลยนะ ใส่ได้พอดีเลยไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะเพราะมันทำไซส์มาแบบ Strat นะ guitar ผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบทรง Strat อยู่แล้ว ปัญหาว่ามันหนานะครับพอมันหนาเนี่ย เลยได้ลักษณะ รูปทรงของการยก ของ ตัวนี้กับแผ่นเพจ pickguard เนี่ยนะครับ สูงกว่าปกติ จึงทำให้ เกิด ความแตกต่างขึ้นมาในจุดหนึ่งก็คือ นะ ปิกอัพที่จะต้องยกสูงขึ้นเพื่อรับ เสียงให้เข้า กับสายนะครับ ทีนี้ ปิกอัพสูงกับปิกอัพต่ำปิกอัพต่ำนะครับกรณีที่มันต่ำเพราะว่าตัวนี้มันต่ำ ความหนาของตัวนี้มันไม่หนามากนะครับ มันก็เป็นลักษณะแฟตใกล้ๆจะชิดกับตัวนี้เลยมันจึงเกิดให้เกิดเสียงที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไร แบนราบไม่มีมิติของความลึกของเสียงนะครับประกอบกับนะครับสังเกตนะฮะคนที่ใช้ guitar Strat นะครับ สาย1กับสาย6นะครับ จะมีปัญหาเรื่องการพล่า เมื่อสายใช้ไปได้สัก 2-3 วันหรืออาทิตย์หนึ่ง บางทีสายใหม่ๆเนี่ยยังไม่สังเกตออกนะครับ พอใช้สายไปได้สักอาทิตย์หนึ่งหรือสายเริ่มไม่เคลียร์สาย1กับสาย6สายสังเกตว่า มันจะมีอาการพล่าของเสียงนะครับใส่ distortion หรือใส่ overdrive เข้าไปเนี่ย ฟังเสียงเปล่าก็ไม่ buzz ไม่อะไรแต่เวลาเล่นไปแล้วมันมีความบวมความไม่ชัดเจนนะครับ เหตุผลหนึ่งที่ผมเจอแล้วก็สรุปออกมาได้เลยนะครับใครจะแย้งก็ได้นะครับ คือ guitar คอทรง Strat เนี่ย shape ด้านนี้เขาจะ slope มันจะเยอะนะครับมันจึงทำให้ด้านนี้บางนะครับ ด้านนี้บางด้านหลังบาร์ นะหลัง fingerboard เนี่ยมันจะบางนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสายใหญ่ที่มีน้ำหนักมากนะ กับสายเล็กที่มีน้ำหนักน้อยนะมันจึงมักจะพบว่าหลายๆ ครั้งเล่นไปเล่นมาพอสายเสื่อมด้วยเนี่ย สาย6กับสาย1เนี่ยจะมีปัญหากับ guitar ในทรงรูปทรง Strat หรือ guitar ที่รูปทรงที่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบ เนี่ย radius ด้านหลังเนี่ย มันไม่อิ่มเขาเรียกไม่อิ่ม นะ นี่คือ ข้อ แตกต่างอันหนึ่งของคอแบบ Strat หรือคอที่ทำให้ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะ slope เยอะแล้วก็อย่างที่ไปตัดเป็น V shape หรืออะไรอย่างนี้นะฮะ นะจะสังเกตได้นะครับ นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าเวลาสายมันสั่นเข้าไปเนี่ยมันเหมือนแบบมันมินเมกับแนวที่จะต้อง เกิดการ สั่นสะเทือนเข้าไปในตัวไม้แล้วก็ความเต็มของไม้มันก็จะน้อยนะครับ นี่คือปัญหาที่ สรุปออกมาจากที่ผมเปลี่ยนคอไปเปลี่ยนคอมานะครับ จะ พบและแก้ปัญหาตรงนั้นออกไปได้เลย ผมยกตัวอย่างตัวนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้คอทรง Strat นะแต่มันทำมาผิดไซส์นะครับ ไซส์มันออกเป็น Gibson ด้วยซ้ำนะฮะแล้วคอด้านนี้เขาเต็มนะครับเขาจะไม่ slope เขาจะไม่ slope ลงเรียกเต็มมาก คอตรงนี้จึงเอาไปใส่ guitar ตัวไหนเสียงจึงอ้วนกลมหนาปึ๊ก ได้อารมณ์ความรู้สึกเลยนะเขาจะอ้วนเต็มเลยนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เคยจับ guitar Music Man ใช่ไหม เคยนะรุ่น Exit รุ่นของ Van Halen รุ่นอะไรก็แล้วแต่ Music Man นะครับคอเขาจะเป็นลักษณะแบบ C กลม และ คอแบบนี้ยังไปอยู่ใน guitar แพงหูฉี่ราคา2-3 แสนอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ Paul Smith นะครับคุณไปจับคอ Paul Smith เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคอมันเป็นลักษณะแบบ C กลม ก็คือ C เต็มนะครับนี่ให้เห็นลักษณะแบบนี้คือ slope ตรงนี้เขาจะไม่เยอะเกินไปเขาจะเหมือนแบบเหมือนตัว C ผ่าประมาณแบบ เลยครึ่งมานิดหนึ่งก็คือค่อน ไม่ใช่ครึ่งวงกลมเลยนะเหมือนเป็นวงกลมเนี่ย แต่ว่ามันจะเลยครึ่งมาประมาณสัก ถ้าจะว่าหนึ่งในครึ่งหนึ่งไม่ได้แต่ว่าคือมันต้องเลยหลับเหลื่อมครึ่งมานิดหนึ่งนะครับคอเป็นลักษณะแบบ C กลมคือเต็ม นะเพราะฉะนั้นเวลาท่านไปเลือกซื้อคอ guitar เนี่ย ซึ่งคอตรงนั้นนะมันก็มาอยู่ใน guitar Ibanez หลายๆรุ่นอย่างเช่นทรง RG นะครับแล้วก็ หลายๆรุ่นนะฮะที่คอเป็นแบบ C เต็มนะฮะ เราไม่รู้หรอกว่าใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่แต่ผมจะ จับแล้วผมจะเห็นมันว่ามันใช่นะครับว่าคอมันจะเป็นทรงนี้นะครับซึ่งมันจะให้เสียง guitar ที่ กลม เต็มนะครับ ผิดกับคอซึ่งเป็นลักษณะแบบ Strat อย่างนี้ ซึ่ง slope มันจะเยอะบางรุ่นไปตัดเป็น V shape ด้วยซ้ำนะครับ บางรุ่นเนี่ยมาแบนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ guitar อีกหลายตัวที่คอมาแบบ เหลาบางด้านนี้นะครับแต่มา C กลมนะฮะ C กลมก็คือแบบกึ่ง shape C เลย บุมอ้วนๆขอบอ้วนๆเลยแต่ว่าจะไปเหลาด้านนี้ให้บางลงอันนั้นก็คือวิธีคิดและก็แก้ปัญหาในการทำคอให้ได้ sound ที่ต้องการเพราะฉะนั้น ผมถึงสรุปออกมาให้ฟังกันได้ว่า คอ guitar มีผลต่อเสียง guitar เยอะทีเดียวนะครับ shape คอมีผลทีเดียวนะครับ นี่คือเสียงจากตู้แอมป์เปล่าๆ นะครับ เร่งเสียงอีกนิดหนึ่ง นะปิกอัพตัวบนนะครับ ปิกอัพผสม นะให้เสียงที่ดีกว่าเดิมขึ้นมาเลยทันทีซึ่งก็โชคดีว่าคอตัวนี้มันดันใส่กับ guitar ตัวไหนก็ได้หลายตัวของผมนะไอ้คอตัวเนี้ย <laughs> นะครับ เอาละนี่คือวิธีการเลือกคอให้ได้เสียง guitar ที่อ้วนกลมมีน้ำมีนวลนะครับ ถ้าเอาไอ้คอที่ผมฟังไปแล้วนะ ถามว่ามันดีไหมไม่ได้เสียหายนะครับแต่ผมอธิบายถึงความแตกต่างของคอที่เป็น slope C ตรงนี้เยอะกับคอที่ C เต็มนะครับ C เต็มก็คือขอบตรงนี้มันจะอวบๆหน่อย นะมันจะอวบมาทั้งอันยิ่งรุ่นใหม่ๆนะอย่าง Schecter บางรุ่นผมไม่เห็นนะครับเขา ทำแบบ wizard หรือทำแบบ Contour คอเลยนะฮะคอด้านนี้มาแบบหนึ่งคอด้านนี้มาแบบหนึ่งนะด้านนี้มีการเหลาให้บางลงนะ เพื่อรักษาความหนาของตรงนี้กับตรงนี้ให้มันเวลาคนเล่นจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันกินนิ้วเราไปเรื่อยๆคือถ้ามันหนามันก็จะกินนิ้วให้หดสั้นลงถูกไหมถูกไหมเนี่ยของ Schecter รุ่นเนี่ย Jeff Lewis เลยเนี่ยของน้องเนี่ยมันจะ contour ตัวนี้มันจะ slope หายไปเลยนะฮะ ปาดลงไปเลยนะครับก็มีวิธีการคิดในการสร้างคอในหลายรูปแบบนะครับแต่ที่สำคัญก็คือคอเปลี่ยน เสียงเปลี่ยนนะครับ ได้คอดี guitar มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับไอตัว body เนี่ยบางทียังแยกไม่ค่อยออกนะครับ แยกไม่ออกนะครับแต่ถ้าคอดีเนี่ยแข็งแรงนะครับ เนี่ย <coughs> มีหนำซ้ำนะครับ คอดี dynamic ของ harmonic ออกมันเกือบทุกจุด นี่แค่บาร์เดียวนะครับ dynamic นะครับ เนี่ย guitar ตัวนี้ฮะ ผม modify มันก็ไม่มีอะไรคันโยกธรรมดา ไม่ได้ทำอะไรพิเศษเลยแค่ปรับแต่งสปริงและปรับ touching สปริงลักษณะการยกแล้วก็ set bolt ไอ้6ตัวนี้มันให้สมดุลนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นพลาสติกธรรมดานะไม่ได้ไปใช้อะไรให้มันหล่อลื่นเลยนะครับ ครับ ซาวยังอยู่ เสียงยังอยู่เลยไม่เพี้ยนเลยฮะ มันมากครับ นี่คือ การทดลองอันหนึ่งซึ่ง ให้เห็นว่า บางครั้งเนี่ยอุปกรณ์ที่แมทมาบนตัว guitar เนี่ย ที่เรียกว่าวัสดุไม้เนี่ยนะครับ จับถูกตัวเลือกถูกชนิด ชีวิตในการเล่น guitar มันเปลี่ยนไปเลยนะกับหงอยๆเสียงไม่เต็มเหงาๆเศร้าซึมกลายเป็นโอ้มาเสียงมาหมดครบนะฮะ ลองเสียง clean แบบคอรัส ปิกอัพตัวล่างนะฮะ ตัวบน ตัวกลาง ตัวผสมตัวล่างฮะ ตัวล่างเลย ครับเลือกอุปกรณ์ถูก เลือกอุปกรณ์ผิดชีวิตเปลี่ยน วิธีการเล่นเปลี่ยนนะครับเลือกอุปกรณ์ถูกแม่วิธีการเล่นมาเลยขอบคุณมากครับ